สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับศัตรูสุดท้ายในคำทำนาย ที่เราจะได้เห็นนะว่าศัตรูสุดท้าย ในสงครามใหญ่ที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้ด้วยเนี่ย ที่มันอยู่ในโลกใบที่สามต่อคำทำนายนะฮะ ของบันทึกคาเล่ที่ได้มีการพูดถึงในภาคเอลบาฟ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการคาดเดากันว่าศัตรูสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นท่านอิมในร่างปีศาจ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นได้แปลงร่างต่อหน้าซาโบ ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีหางปีศาจที่เป็นลูกศรที่มันพุ่งเข้ามาโจมตีซาโบในตอนนั้นใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจขนาดยักษ์ได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช่คำทำนายพวกนี้เนี่ยมันก็จะดูลงล็อกแล้วก็พอดีเป๊ะเลยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าในโลกใบที่สองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าต้นไม้อดัมด้านบนของมันนั้นมีปีศาจที่เหมือนมังกรขนาดยักษ์ และถ้าเกิดว่าเราสังเกตที่ปีกแล้วของมันเนี่ยปีศาจมังกรในโลกใบที่สองกับปีศาจในโลกใบที่สามที่พวกลูฟี่ต่อสู้ด้วยเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามันนะฮะคือปีศาจที่มันมีเขาและก็ปีกที่มันมีความคล้ายคลึงและก็เหมือนกันเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนอ่านหลายคนเนี่ยก็น่าจะคาดเดาเหมือนกันนะว่าปีศาจมังกรในโลกใบที่สองกับปีศาจขนาดยักษ์ในโลกใบที่สามเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวเดียวกัน หรือเป็นความสามารถพลังผลปีศาจผลเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยลากยาวต่อมานะว่าถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันถูกต้องนั่นก็หมายความว่าเนื้อหาในโลกใบที่สองที่มันคือเนื้อหาในปัจจุบันและก็เรื่องราวในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นที่เอลบัฟเร็วๆนี้ เรื่องราวพวกนี้จะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าในตอนท้ายเนี่ยปีศาจมังกรขนาดยักษ์มันจะปรากฏตัวขึ้นมาที่ยอดต้นไม้อดัมที่เอลบาฟ และถ้าเกิดปีศาจขนาดยักษ์มันคือความสามารถและก็พลังท่านอิมขึ้นมาเนี่ยนั่นก็น่าสนใจนะว่าในภาคเอลบาฟท่านอิมเขานั้นจะปรากฏตัวแล้วก็มาที่เอลบาฟในตอนท้ายหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยศึกสงครามในการต่อสู้รัฐบาลโลกมันก็จะเริ่มการต่อสู้แล้วก็มาไวกว่าที่คิดซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ฮาผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้เห็นลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าในกามาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฮาผู้เฒ่ากับท่านอิมนั้นจะมาตามล่าลูฟี่ที่มีความสามารถในกาเนี่ยนั่นมันก็จะฟังดูสมเหตุสมผลพอสมควรนะฮะโดยที่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็จะได้มีการวิเคราะห์กันนะว่าศึกการต่อสู้ที่เอลบัฟหลังจากนี้เนี่ยมันจะลากยาวจนกลายประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซึ่งมันเคยเห็นการกอดว่าเล่ครั้งที่สองหรือไม่ เพราะว่าดูจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยที่ชำลองนั้นได้มีการบอกนะว่าให้เปลี่ยนเอลบัฟในการเป็นเกมซะ ซึ่งเมื่อพูดถึงเกมของมังกรฟ้าและอัศวินเทพมันก็จะมีเพียงแค่เกมไล่ล่าเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งมันคือเกมที่อยู่ในเหตุการณ์กอดวาเล่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าจากเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่เหตุการณ์กอดวาเล่ครั้งที่สองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้เราก็จะได้เห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวมากมายที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์กอดวาเล่แล้วก็มีเหตุการณ์ท่านอิมในร่างปีศาจมาที่เอลบาฟเนี่ย หลังจากนี้ศึกการต่อสู้ในภาคเอลบาฟมันก็จะกลายเป็นศึกใหญ่มากกว่าที่เราคาดการเอาไว้ และก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดเอลบาเป็นกับว่าในครั้งที่สองเนี่ยหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือตัวแทนโลกดีซีเบกซึ่งนั่นก็คือหนวดดำที่เขาน่าจะมาที่เอลบาเหมือนกันนะฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดหนวดดำเขานั้นทำเหมือนเดิมนั่นคือมันในช่วงท้ายสงครามเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าหนวดดำและก็ท่านอิมพวกเขาน่าจะเจอกันในช่วงเวลาสุดท้ายและนั่นก็เลยน่ากังวลนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นจะโผล่ออกมาแล้วก็ช่วงชิงพลังผลปีศาจท่านอิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเรื่องราวมันก็จะพลิกแล้วกลับตาลปัตรเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดหนวดดำเขานั้นสามารถแย่งชิงพลังผลปีศาจท่านอิมและหนวดดำนั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจที่สามได้เนี่ยคำทำนายที่พวกลูฟี่นั้นจะต้องต่อสู้ปีศาจขนาดยักษ์มันก็จะกลายเป็นว่าปีศาจตัวนั้นมันไม่ใช่ท่านอิมแต่ว่ามันเนี่ยคือหนวดดำที่แย่งชิงพลังผลปีศาจท่านอิมไปนะฮะ และนั่นก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นกลายเป็นบอสใหญ่ในเรื่องวันพีซอีกครั้ง และนั่นก็จะไม่น่าแปลกใจที่สุดสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นฝ่ายลูฟี่นั้นมีกองเรือมากมายนะฮะแต่ว่าฝ่ายปีศาจขนาดยักษ์เนี่ยมันมีเรือในการต่อสู้เพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นเรือของกลุ่มหนวดดำที่เขานำมาแล้วก็ต่อสู้พวกลูฟี่ในตอนท้ายก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมานะว่าที่เอลบาฟมันจะมีเหตุการณ์ที่ท่านอิมนั้นมาที่นั่นแล้วก็มีเหตุการณ์ที่หนวดดำเนี่ยเขานั้นจะมาชิงพลังผลปีศาจท่านอิมไปหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ